ลุง ลุงเป็นฮินดูหรือ <laughs> หลายคนถามจังเลย ไม่ได้เป็นฮินดูหรอกครับ ผมเป็นคนไทย ลุงเป็นคนศาสนาพุทธ แล้วลุงทำไมบูชาพระพิฆเนศเต็มบ้านล่ะ ก็เป็นความรักความศรัทธา อืม อย่าลืมนะครับว่าศาสนาทุกศาสนาเกิดมาจากประเทศอินเดีย เกือบจะทั้งนั้น <laughs> เออ ลองไปศึกษา ก่อนจะมาเป็นพุทธเป็นพราหมณ์เป็นอะไรฮินดูอะไรเนี่ยมันมาจากที่เดียวกัน มันก็เลยปนกันอยู่ ปะปนกันอยู่ นะ องค์เทพพระพิฆเนศได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ อืม แรกๆก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะ จนมาวันหนึ่ง น้องบัวไลสังขวร ตอนนั้นหนุ่มใหญ่จัดรายการวิทยุ บอกลุง น้องจะจ้างลุงโฆษณา จ้างเป็นเดือนเลย ผมก็ถามโฆษณาอะไร เขาบอกว่าน้องจะสร้างเทวาลัยประดิษฐานองค์พระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุตรดิตถ์ โอ้โห ฟังแล้วก็มึนตึ๊บ เทวาลัยพระพิฆเนศ คิดเป็นนานผมก็ไม่รับปาก เพราะเรื่องพระพิฆเนศไม่กระดิกสมองนั่นเอง จนนึกขึ้นได้ อ๋อ สมัยตอนเป็นหนุ่ม อันนี้เคยเป็นหนุ่มมาแล้วนะ <laughs> สมัยตอนเป็นหนุ่ม ดูทีวี เขาบอกว่างานมอบรางวัลเกียรติยศให้กับเหล่าดารา รางวัลนั้นก็คือพระพิฆเนศทองคำ ก็นึกถึงปุ๊บ อ๋อ ก็เลยถึงบางอ้อ ไป search ไปศึกษาดูในอินเทอร์เน็ต ไป search ไปศึกษาอยู่ใน YouTube กดเข้าไปดูประวัติพระพิฆเนศ พอดูแล้วดูเล่าดูเล่าดูแล้วปุ๊บ ว่ากำเนิดเกิดมาอย่างไร จนกลายมาเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ไม่ว่าจะไปประเทศไหน ที่เขานับถือศาสนาพุทธ แม้แต่ประเทศไต้หวันที่ผมไปอยู่มาสองปี ก็พระพิฆเนศองค์บรมบลัม นะเขาบูชากัน เอาประมาณนี้ ก็เลยรับปากกับคุณบัวไล นะพอรู้เรื่องแล้วรับปากก็ประกาศทางวิทยุเยี่ยมเรดิโอ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะประกาศทุกวันเลยคนนี้ใครจะบริจาคเงิน ร่วมสร้างเทวาลัยแห่งแรกของตำบลวังดิน และแห่งแรกของจังหวัดอุตรดิตถ์ ก็ขอเชิญร่วมบริจาคได้ที่หนุ่มใหญ่ แล้วก็บอกเบอร์ บัญชีธนาคารแล้วก็ แจ้งบัญชีธนาคารของ คุณบัวไลสังขวร กำลังบริจาคก็ล้นหลามครับทั้งในและต่างประเทศ นะโดยเฉพาะต่างประเทศครับเป็นเจ้ามือใหญ่ เข้ามาร่วมบริจาคด้วย พอเริ่มงานก่อสร้างผมก็ถ่ายคลิปทำวิดีโอ แจกจ่ายไปให้คนที่เขานับถือองค์เทพ เขาก็เดินทางมาบริจาคกันถึงอำเภอลับแลทุกทุกอำเภอครับ จนสร้างเสร็จ นะเมื่อสิบปีก่อน สร้างเสร็จปุ๊บ ก็เป็น เทวาลัย ที่ใหญ่โตและโหฐาน ผู้ใจบุญก็นำองค์เทพพระพิฆเนศเข้ามาประดิษฐาน จากหนึ่งองค์เป็นสองสามสี่ นะองค์เทพเต็มเทวาลัยตอนนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะเอาภาพมาแผนให้ดู นะอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าทำไมหนุ่มใหญ่จึงบูชาองค์เทพ นะด้วยความศรัทธาครับ ไม่ใช่ว่าบางคนก็เข้าใจผิดครับ ว่าตาหมอนี้ไม่ดี ล้มล้าง สถาบันล้มล้างศาสนาไปเอาฮินดูเข้ามาในหมู่บ้านตำบลสาธุ อย่าคิดผิด คนคนหนึ่งเนี่ยครับเนี่ยคนเนี่ยครับ จะนับถือเทพเจ้ากี่องค์ก็ได้นับถือพญานาคราชก็ได้นับถือพ่อปู่ฤาษีก็ได้ นับถือ อะไรอะไรก็ได้ที่เขาศรัทธา ขนาดต้นไม้ไม่ใช่องค์เทพแต่มีองค์เทพปกปักรักษาเขายังไปกราบไปไหว้ไปขอพรต้นไม้เนี่ยอย่างต้นยางโทน ตำบลวังดินเนี่ยครับอายุสี่ร้อยปีเนี่ย เขายังกราบยังการกันอยู่เลย เออ <laughs> อย่าว่ากันครับ เอา ความคิดใครความคิดเขา เห็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวนี้ผมเกาะติดสถานการณ์อะไร ผมอยากให้ท่านทราบ ผมเกาะติดสถานการณ์ของ โลก โลกเนี่ยที่เราอยู่กันเนี่ย สี่ห้าร้อยประเทศนี่แหละแต่ผมติดตามสหรัฐอเมริกา ทำไมครับ ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายมาถ้าใครได้ไปเรียนสหรัฐคนมีตังค์ ถ้าใครจบแล้วทำงานอยู่สหรัฐรวยเพราะอะไรครับเงินดอลลาร์ไง มันนี่ดอลลาร์ไง คนทั้งโลก เฮอมันนี่ดอลลาร์ไง เงินบาทมีค่าน้อยกว่าไง ทุกคนยังไปนอกไปนอกไปนอกอยากไปใช้เงิน ต่างประเทศเหมือนหนุ่มใหญ่ไปอิรัก เมื่อสามสิบปีก่อน ไปตะวันออกกลางไปขุดทองก็ไปเอาเงินต่างประเทศเพราะมันมีค่ามากกว่าประเทศไทย เออ เงินดีนาร์ เห็นไหม ผมเป็นคนหัวรุนแรงผมบอกตรงๆรุนแรงเรื่องความคิด ผมไม่ได้ เป็นกบในกะลาครอบอยู่เฉพาะความคิดเรื่องอะไรอะไรอะไรเล็กๆน้อยๆอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในตำบล ยิ่งแก่มากยิ่งคิดมาก <laughs> เออตามสถานการณ์สหรัฐครับสถานการณ์สหรัฐคือเงินดอลลาร์เนี่ยเงินกระดาษเนี่ยกำลังจะสูญพันธุ์ ไม่ได้ดูถูกเขาติดตามข่าวดู แต่เงินดิจิตอลหรือเงินคริปโตเคอเรนซีกำลังจะมาแทนที่เงินดอลลาร์ เข้าใจตรงกันนะครับมันสูญพันธุ์แล้วจะมีเงินดิจิตอลเข้ามาแทนที่ ฮะ เอ่ยให้ฟังก็ได้ครับเพราะคนเขารู้กันทั้งโลก เงินที่มีค่าอยู่ตอนนี้ก็คือ บิตคอยน์ เออจากราคาเหรียญละ ยี่สิบสามสิบ บาทตอนนี้พุ่งขึ้นไปเป็นไม่รู้กี่ล้าน สหรัฐประธานาธิบดีทรัมป์ เสนอกฎหมายเข้าสภาทั้งสภาสูงสภาล่าง ให้มารองรับ เงินดิจิตอลคือเงินอิเล็กทรอนิกส์เงิน เอ ไอ เงินที่อยู่ในโทรศัพท์ ตามกันตามกันบ้างไหม หลายคนบอกโอ้เขารู้กันมานานแล้วลุงลุงรู้ทีหลังจะรู้ทีหลังรู้ก่อนผมถือว่าผมรู้เพราะผมตามอยู่ <laughs> เห็นไหมครับทีนี้จับทางได้ไหมทำไมผมมาพูดผมจะบอกว่าความคิดของผมไม่ได้เงื่อมเงอะอยู่ที่ เรื่องใดเรื่องหนึ่งผมตามสถานการณ์โลกผมตามเรื่องเศรษฐกิจโลก เมื่อกฎหมายสหรัฐ รองรับเหรียญดิจิตอล รองรับเงิน อิเล็กทรอนิกส์รองรับบล็อกเชน ใครได้อานิสงส์ด้วย ทั่วโลกครับ ที่ถือเหรียญดิจิตอลอยู่รวมถึงตัวผมด้วย ผมถือไว้ไว้รู้ไหมครับเนี่ยหน้าอย่างเงี้ย ผมถือเหรียญ พาย ดิจิตอล ไว้ในมือของตนเองเนี่ยครับ หกร้อยเหรียญ ไม่รู้ละ ทั้งครอบครัวผมเนี่ย ยกเว้นบางคนครับในครอบครัวนี่เลยเขาไม่ยอมรับไม่ว่ากันครับ เพราะผมไม่ได้ซื้อมาสักบาท เขาให้มาฟรีไงเขาให้ขุดฟรีไงแล้วไม่เปลืองถ่านไม่เปลืองแบตไม่เปลือง ไวไฟ เคยใช้ยังไงก็ใช้ไปอย่างนั้น อานิสงส์ที่สหรัฐ ร่างกฎหมายออกมารองรับ จะทำให้เหรียญดิจิตอล ที่ทุกคนถือครองทั้งโลก พังอาจขึ้นมา เดี๋ยววันนั้นคนแก่ที่นั่งจมอยู่เนี่ยนี่เขาว่าจม ได้อานิสงส์ไหมครับ ผมว่าผมได้นะไม่ทันตายหรอก เนี่ยวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยครับ อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนหนึ่ง ผมไม่เอ่ยนามคนหนึ่ง ออกสื่อทุกสื่อเลยบอกว่าอีกสองสามเดือนข้างหน้าเนี่ยเดือนนี้เดือน กรกฎาคม ประเทศไทยจะมีบล็อกเชนมี centralized อะไรภาษาทางการเงิน จะออกมารองรับเหรียญดิจิตอล นะให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและคนไทยที่ถือครองอยู่ได้แลกได้เปลี่ยนได้ซื้อได้ขาย ทั้งที่พักโรงแรมอะไรต่างๆตั๋วเครื่องบินเห็นไหมครับนี่คือสัญญาณดีที่ผมกำลังจะสื่อสารกับทุกท่านว่าอย่าเห็นคนแก่คนนี้เงื่อมเงอะค่ำคึ งมงาย ใครรู้ตัวก็ถอนคำพูดเสีย ถ้าท่านไม่ติดตามสหรัฐ ถ้าท่านไม่ติดตามสถานการณ์โลกท่านก็จะไม่รู้เรื่องเหล่านี้ว่า คนระดับโลกเขาคิดอะไรกัน เขาคิดเงินเฟียตเงินกระดาษเนี่ยที่เราพกกันจะสูญพันธุ์ เงินดิจิตอลคือ ประเภทใช้จ่ายกันทางโทรศัพท์ ไหนนะเนี่ย สแกนจ่าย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 เอา คิว อาร์ code มามาสแกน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  ห้างทุกห้างสแกนหมดไม่มีใครพกเงินร้อยเงินพันไปนั่งนับนับนับน้อยมาก นี่ ดิจิตอลครับคริปโตเคอเรนซีครับมันอยู่ในนี้ แล้วจะให้คนแก่ ไม่พูดถึงได้ยังไง ผมถือว่าผมเป็นคนหัวรุนแรงทางความคิดผมจับสถานการณ์โลกผมจับเรื่องคริปโตเคอเรนซี บางคนแหมเหมือนกับพูดหาเสียงเลยนะไม่ได้หาเสียงครับ ผมไม่หาเสียงอะไรแล้วแต่ผมพูดประชด คนบางกลุ่ม ที่เหยียดหยามประนามว่า อะไรก็ไม่รู้ตอนนี้คนแก่ เป็นหนุ่มก็บ้าการเมือง หัวปักหัวปั๊ม เอาแต่หน้าตาพวงมาลัยเสียงปรบมือตอนนี้บ้าเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่นิโคลัสคอกคาลิส ผลิตมาเมื่อสิบสามปีก่อน ตอนนี้ คนแก่รู้ข่าวมาเมื่อปีที่แล้วก็เลยขุดมาถึงตอนนี้เป็นบ้าเป็นหลังไปเลยเกี่ยวข้องอะไรล่ะ ผมไม่ได้เสียตังค์ให้กับ ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ นิโคลัสคอกคาลิสแม้แต่บาทเดียว ผมเสียให้กับใครครับค่าย เอ ไอ เอส ขออนุญาต ทุกคนก็รู้จักรายเดือน เคยเสียสามร้อยก็เสียปกติ แล้วเดือดร้อนอะไรล่ะ แต่ถ้าเหรียญมันพังงาดขึ้นมาประเทศไทยได้อานิสงส์ขึ้นมาใครได้ใครเสียครับ ตรงนี้นะที่ผมกำลังจะสื่อ ผมถือว่าผมได้เปรียบเพราะผมหัวรุนแรง เรื่องอะไรดีๆใหม่ๆของระดับโลกผมจับทาง ขนาดบิตคอยน์ผมยังซื้อแล้วยังซื้อเลยเสียย่ำแนะนำให้ซื้อ แต่ผมขายไปแล้วพอขายปุ๊บบิตคอยน์ขึ้นปั๊บเห็นไหมคน <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับไม่เสียใจใส่เกียร์วันนี้ถือ Pi Network ไว้ในครอบครองแล้ว หกร้อยเหรียญ เหรียญละเท่าไหร่ไปสืบค้นเอาเองไม่อยากโม้เพราะ กฎหมายสหรัฐกำลังร่างมารองรับ โอเค วันนี้เล่าเรื่องความเชื่อถือ ต่างๆนานาที่ท่านเคารพกับการผมเคารพทุกองค์เทพ แล้วก็ลามปามมาถึงเรื่องเหรียญ ดิจิตอล ลามปามไปถึงคนระดับโลกเขาคิดอะไรกันอยู่ นี่ยังไม่ได้เอ่ยถึงอีลอน มัสก์นะ ถ้าเอ่ยถึงแล้วมันก็เหมือนเนี่ยปากแพร่ม อีลอน มัสก์เป็นคนธรรมดาที่ร่ำรวย สร้าง เอ ไอ สร้างจรวดไปดาวอังคารไปท่องโลก สองร้อยกว่า เที่ยว เขาเอาเงินที่ไหนมา แล้วตอนนี้กำลังจะสร้าง เอ ไอ มาครองโลกเอามารักษาพยาบาลคนเข้าไปในเครื่องปื๊ดสั่งออกมาเลยตรงไหนเสียตรงไหนเสียมันสแกนออกมาเป็น paper ให้เราอ่านเลย หมอจัดยาตามนั้นเลย ไม่ต้องไปโต๊ะโน้นไม่ต้องไปโต๊ะนี้เข้าไปชึบเดี๋ยวเท่านั้นออกมาเป็น paper เลยปืดเลย เห็นไหมครับนี่คือ เอ ไอ ไม่เชื่อท่านลองไปดู หน้าจอของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเฟซไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram ไม่ว่าจะเป็น TikTok คำว่า เอ ไอ จะขึ้นมาเป็นแผงเลย ยกเว้นท่านไม่ติดตามเท่านั้นเองแต่ผมติดตามครับ ยุคหน้า เอ ไอ จะครองโลก สมองมนุษย์เนี่ยสร้างมันมาแล้วให้มันมาเนี่ยตอบสนองความต้องการของมนุษย์ ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม วันนี้ขออำนวยอวยพรให้กับทุกท่าน ถ้ามีคู่อยู่แล้วให้รักกันยืนนาน ถ้ายังเป็นโสดก็ขอให้ได้พบเนื้อคู่สมปรารถนา หน้าที่การงานการเงินเจริญดีมีความก้าวหน้ามีวาสนาขอให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนทุกท่านด้วย เถิด สาธุ